สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงหมอซีนะคะทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของซีนะคะก็วันนี้นะคะเรามาเล่น Pick a Deck กันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือส่องใจเขาลึกๆรู้สึกยังไงกับเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าส่องลึกลงไปในใจเขานะคะจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับตัวเรานะคะมีทั้งหมด3กองให้เลือกนะคะก็จะมีกองที่1นะคะกองที่1ก็จะเป็นสำรับนี้นะคะเป็น Cry Baby นะสำรับนี้นะคะขอบชมพูนะ สวยมากสำรับใหม่ที่ได้มานะคะ แล้วก็กองที่2นะคะจะเป็นไพ่สำรับGolden Tarot แต่เป็นสำรับนี้นะคะ เป็น Golden Tarot สำรับนี้ก็คือกองกลางนะคะ กองกลางขอบทองเหมือนกันนะคะโอเคขอบทอง แล้วก็กองที่3นะคะสำรับโปรดเหมือนกันขอบเริ่มหายทองและสำรับนี้นะคะ Angel Tarot นะคะ ทองใกล้หายแล้วนะจ๊ะ <laughs> มีทั้งหมดเป็นไพ่ขอบสีทั้งหมดเลยนะคะในคลิปนี้พิเศษมากๆนะคะรู้สึกว่าพลังงานในวันนี้เต็มเปี่ยมนะคะสำหรับแบบเกี่ยวกับขอบๆอะไรเงี้ยรู้สึกพลังงานเต็มเปี่ยม นะคะโอเค ก็ ก่อนอื่นนะคะทุกคนก็เวลาเลือกกองนะคะให้ตั้งจิตให้นิ่งนะคะแล้วก็นึกถึงหน้าของคนคนนั้นนึกถึง topic นะคะแล้วก็ลืมตาขึ้นมานะคะเลือกกองที่ดึงดูดสายตาเราที่สุดเพียงหนึ่งกองโอ๊ยจัดไม่ได้ละ <laughs> เลือกกองที่ดึงดูดที่สุดเพียงหนึ่งกองนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นการอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงอาซีได้เลยนะคะ โอเคนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะลืมบอกไปนะคะว่าพลังงานอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะอาจจะสลับฝ่ายกันก็ได้เช่นกันนะคะก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะจะเป็นไพ่สำหรับ Cry Baby นะคะสีชมพูนี้นะ สีชมพูนี้นะคะก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะพลังงานอาจจะสลับฝ่ายกันก็ได้นะคะเป็น vice versa ก็ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อจนกว่าจะมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือส่องใจเขาลึกๆรู้สึกยังไงกับตัวเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย อันนี้เป็นสำรับใหม่นะคะขอบชมพูสวยมาก ก็ก่อนจะเริ่มนะคะเราจะมาเช็คกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างเดี๋ยวซีขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขออนุญาตปิดไฟตรงกลางแป๊บนึงนะคะเพื่อที่จะได้เห็นหน้าไพ่แบบชัดเจนพอดีว่าเปิดแฟลชพอดี โอเค เห็นแล้วเนาะ แต่ว่า ผ้า โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรบ้างนะคะอาจจะมีเสียงหมานิดนึงนะคะ มาดูกันนะคะ มีราศีตุลนะคะธาตุลม ราศีตุลธาตุลม ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะราศีพฤษภธาตุดิน ราศีพิจิกธาตุน้ำแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะอันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาก็ได้นะคะตามนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวซีขอ จับพลังงานของตัวเขานะตอนนี้หน่อยนะคะว่าตัวเขาพลังงานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะจากไพ่ Oracle นะคะ ไพ่สำรับนี้นะคะ Oracle นะ มาจับพลังงานกันก่อนนะคะขอบทองเช่นกันวิบวับเลยไหม <laughs> แต่ว่าในกล้องให้มันไม่ค่อยทองเลยอะ โอ้ขอจับพลังงานเขาตอนนี้นิดนึงนะคะว่าคนที่เราถามถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างพลังงานของตัวเขานะคะ พลังงานของตัวเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาน่าจะกำลังแบบ enjoy กับชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรมีโลกส่วนตัวสูงอาจจะมีโลกของตัวเองนะคะตัวเขานะอาจจะแบบตอนนี้เขาอาจจะมีการเครียดเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นชีวิตส่วนตัวของเขานะคะถ้าเขาหายไปนี่ไม่ต้องสงสัยนะเขากำลังอยู่กับตัวเองกำลังแบบให้เวลากับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเครียดตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาเครียดเรื่องตัวเองอยู่นะคะถ้าเขาโอเคเขาน่าจะกลับมาหาเราหรือว่าคุยกับเราเหมือนเดิมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาแบบไปเขาเรียกอะไรล้างพลังงานลบๆออกไปก่อนนะคะตอนนี้ถ้าเขาเป็นยังไงให้ปล่อยเขาไปก่อนนะเพราะเขาค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนะคะ โอเคเนาะพลังงานของเขาประมาณนี้นะคะบางทีอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบ introvert ก็ได้นะคะตัวเขาอาจจะเป็นคน introvert ก็ได้นะ โอเค มาเรามาดูกันนะคะมาส่องใจกันว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกไงตัวเรานะคะที่เราถามถึงลึกๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับตัวเรานะคะมาดูกันนะ ใบที่กระเด็นออกมาได้เป็น Two of Wands นะคะบางคนเป็นรักทางไกลนะคะเป็นรักในรักออนไลน์สื่อออนไลน์นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะอยู่รุ่นราวคราวเดียวกันกับเราก็ได้นะคะมีอยู่หลายกรณีเนาะ1 2ไม้นะคะแล้วก็ Page of Wands นะคะเด็กถือไม้ โอเค คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มี passion ในการเรียนในการทำงานมากๆนะคะ มีคนเป็นคนมีไฟอะนะเป็นคนที่มีค่อนข้างที่จะเป็นคนมีไฟนะคะ แล้วก็ได้เป็น The Empress นะคะ ว้าว ส่องใจเขาลึกๆรู้สึกเงียบตัวเรา แค่นี้ก็รู้สึกอินแล้วล่ะ Seven of Wands นะคะ บางทีอะเราอาจจะสงสัยนะว่าทำไมพลังทำNine of Wands ตัวเราเองค่อนข้างที่จะมีเรื่องคิดมากกังวลใจเกี่ยวกับเขาคนนี้ เราอาจจะคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับตัวเขานะคะเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า เราอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ 9ทุ9ไม้นะ ใต้สำรับ ถามว่าเขารู้สึกไงกับเรานะคะ ลึกๆเขารู้สึกไงกับเรา ซีจะบอกว่าเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขารู้สึกว่าตัวเราเองเป็นคนมีเสน่ห์ น่าดึงดูดนะคะ และตัวเราเองในบางครั้งน่าจะมีคนอื่นๆเข้ามาขายขนมจีบมาพูดคุยด้วยเช่นกันนะคะ ซีรู้สึกว่าเขาอะ ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็รักเราเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็รักในตัวเรานะ เหมือนกับว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายในอุดมคติของเขา หรือรู้สึกว่า เฮ้ย รักคนนี้ชอบคนนี้แล้วแบบ มันใจฟูมันรู้สึกสบายใจเราเหมือนเป็นความสบายใจของเขานะคะ นอกจากว่าเราจะแบบอาจจะเป็นแบบปสดใส่เขาอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่นับเนาะ เราสังเกตไหมเวลาเรากับเขาทะเลาะกันแค่ไหนสุดท้ายแล้วเขาก็ยังจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะอะไร เพราะเขาอยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิตอยู่นะคะ เขาพยายามที่จะประคับประคองเราเอาไว้ อยากจะ keep เราไว้ในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขา keep แล้วเหรอวะ ทำไมดูเหมือนเขาไม่ keep เลยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขา keep นะคะ เขา keep เราไว้เสมอแหละนะ แต่มันจะเป็นในรูปแบบของเขาเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วตัวเราเองอะ อาจจะมีความรู้สึกก็ได้ว่าบางครั้งเขาก็รักเรา หรือบางครั้งเราก็รู้สึกว่า เอ้ย หรือเขาไม่รักวะ เราอาจจะมีความสับสน มีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ แต่จริงๆแล้วเขารักเรานะ ซีกล้าพูดเลยว่าเขารักเรานะคะ รักเราจริงๆนะคะ โอเค ก็ เดี๋ยวซีจะมาดูหน่อยนะคะว่า เวลาที่เขากับเราแบบไม่ค่อยได้คุยกันเนี่ย เขาคิดถึงเราบ้างไหม เวลาที่ไม่ได้คุยกันคุยกันน้อยหรืออะไรเงี้ย หรือว่าเขานิ่งเงียบหายไปเนี่ย เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ มาดูซิว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหม ชอบมากเลยอะขอบชมพู เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords The Tower คนคนนี้เป็นคนที่เวลาที่เขาหายไปหรืออะไรเงี้ย เขาจะเป็นการหายไปแบบกระทันหันนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะหายไปแบบนั้นน่ะ เขาก็ไม่วายที่จะคิดถึงเรานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีนู่นมีนี่มีนั่นมีนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่ลืมที่จะคิดถึงเรานะ หรือแม้ว่าอาจจะเป็นในช่วงเวลากลางคืน หรือว่าก่อนที่เขาจะนอนหรืออะไรก็ตามนะคะ เขาก็มักจะคิดถึงเราเสมอนะคะ ไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงเราเลยนะคะ แต่แค่เขาเป็นคนนิ่งๆเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ keep cool keep อะหิวเหรอสิ keep ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อะเราเลยอาจจะดูไม่ออกหรือเขาอาจจะเป็นคนปากแข็งนะคะไม่ค่อยบอกว่าเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขารักเราและคิดถึงตัวเรานะคะประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาซีได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะส่วนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะเป็นไพ่ Golden Tarot นะคะสำรับนี้เลย Golden Tarot นะจ๊ะโอเคค่ะขอบทองของเรานะคะ topic ในวันนี้ก็คือส่องใจเขาลึกๆรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะแล้วก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย อาจจะเป็นพลังงาน vice versa ก็ได้นะคะสลับฝ่ายกันก็ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะหรือว่าใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ที่จะบอกว่าอะไรนะก่อนที่จะเริ่มนะคะเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้าง เราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะมีราศีกันเข้ามานะคะราศีกันธาตุดินนะคะราศีกันธาตุดิน ราศีเมถุนธาตุลมนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภธาตุดินนะ ราศีมังกรธาตุดินนะคะธาตุดินแรงมากธาตุดินมาหมดเลยนะคะราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะโอเคอันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่า พลังงานของเราหรือไม่ก็เขานะคะโอเคพูดผิด อาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็เขานะคะอาจจะมีดังต่อไปนี้นะคะ โอเค ไหนดูซิ ว่าส่องใจเขาลึกๆเขารู้สึกไงคนที่เลือกไพ่กองที่2คะ อ้าวซีลืมบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะมานี้กันก่อนนี่นาเมื่อกี้ทำแบบกระทันหันในกองที่1จากไพ่สำรับนี้นะคะจะมาจับพลังงานของเขากันนะคะว่าพลังงานของตัวคนคนนั้นที่เราถามถึงอ่ะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าซีเอาไพ่ออกไปแล้วเนาะ ซีเอาไพ่ออกไปแล้วนะคะ แต่กองที่1เมื่อกี้แบบกระทันหันมากอยู่ดีๆอยากทำก็ทำเฉยเลย นะคะขอบทองเช่นกัน แต่ว่าขอบทองมันจะถลอกง่ายเนาะ ในกล้องไม่ค่อยทองเลยอะ โอเคค่ะ ไหนซีขอดูหน่อยนะคะว่าพลังงานของคนที่เราถามถึงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะคะ โอเค เขากำลังทำตามความฝันของเขาอยู่นะคะถ้าเขานิ่งเงียบหายไปหรือว่าเขาอาจจะซุ่มทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้กับตัวเองนะคะอาจจะกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ากำลังแบบมี plan ที่จะแบบทำอะไรบางอย่างให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นหรือ up ตัวเองขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์แบบประมาณว่าพยายามที่จะทำตามความฝันให้สำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะเขาอาจจะโฟกัสกับตัวเองอยู่ณตอนนี้เขาน่าจะโฟกัสตัวเองอยู่มากๆเลยนะคะณตอนนี้นะ โอเค ช่วงนี้อาจจะแบบหายไปดูแลตัวเองหายไปแบบ อะไรอะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำนะคะ ให้เวลาเขานิดนึงเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าส่องใจเขาลึกๆรู้สึกไงกับเราเดี๋ยวนะมีเสียงหมานิดนึง โอเค เขารู้สึกไงกับเราคะส่องใจกันนะคะว่าคนคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับตัวเรานะคะเขารู้สึกไงกับตัวเรา Ace of Coin นะคะหรือว่า1เหรียญ1เหรียญ The Star นะคะ1เหรียญ The Star The Fool บางคนคุยกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนไทยที่แบบพูดได้มากกว่า1ภาษาก็ได้นะคะหรือว่าเรียนหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการพูดการจาหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบการเดินทางหรือว่า งานที่แบบต้องเดินหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ แล้วแต่นะคะโอเคถามว่าเขารู้สึกไงกับตัวเรานะคะซีมองว่าแล้วก็บางคนคุยกับคนไกลอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับเรานะคะอาจจะคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศหรือว่าอาจจะเป็นคนไทยที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันกับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆของเราก็ได้คนคุยเก่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะถามว่าเขารู้สึกไงกับเรานะคะส่องใจเขานิดนึง ซีมองว่าเขามองว่าเราเป็นโอกาสดีๆนะคะที่เขาควรที่จะรีบคว้าเอาไว้ เราเป็นโอกาสดีๆนะคะที่เขาควรที่จะรีบคว้าเราเอาไว้นะคะเราเหมือนเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เราเข้ามาทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขารู้สึกแบบสบายใจที่มีเราอยู่การคุยกับเราทำให้เขาแบบรู้สึกสดชื่นหรือว่ารู้สึกดีมากขึ้นนะคะซีรู้สึกว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะรักเราแล้วก็ชอบสนใจในตัวเราค่อนข้างที่จะมากนะคะเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive หรือว่า emotional อาจจะเป็นคนที่แบบคิดเยอะคิดหนักนิดนึงนะคะ การกระทำของเขาแต่ละอย่างอ่ะอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เขาคิดเขาทำเหมือนไม่สนใจเราแต่จริงๆแล้วเขาสนใจเราอยู่แต่เขาแค่ไม่ได้พูดอาจจะแอบส่องแอบมองเราอยู่เสมอแต่เขาไม่ได้กดไลค์ไม่ได้แบบมาคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆนานานะคะแต่ซีมองว่าเขาอะรักเรานะเขากลัวที่จะเสียเราไปนะคะเขาอยากที่จะมีเราแบบนี้ในชีวิตไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่บางครั้งอาจจะคิดเยอะคิดมากหรือว่าอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic ไปแต่เขาก็ยังอยากที่จะอยู่กับเราบางครั้งเรากับเขาทะเลาะกันนะคะแต่เขาก็แค่แบบ ห่างออกไปชั่วคราวแล้วพอเราดีปุ๊บเขาก็กลับเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยคือเหมือนแบบห่างกันเพื่อแบบให้เราแบบใจเย็นขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะบางคนกำลังมีปัญหากันอยู่ในปัจจุบันไม่นานเกินรอเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะโอเค ประมาณนี้นะคะเขารู้สึกว่าเราเป็นคนสวยหล่อแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ นั้นเดี๋ยวซีขอดูนิดนึงนะคะว่าโอ้เมื่อกี้ซีลืมให้ดูใต้สำรับนะคะซีลืมบอกเมื่อกี้ใต้สำรับเราได้เป็นไพ่ Queen of Cup นะคะ Queen of Cup ขึ้นมามาแสดงว่าตัวเราเองตอนนี้กำลังคิดเยอะคิดมากหรือว่าคิดถึงเขามากๆอยู่นะคะ เราอ่ะกำลังคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมคิดถึงมากๆเลยใช่ไหมคะ เขาก็คิดถึงเราเหมือนกันค่ะถ้าเราคิดถึงเขาเราอยากคุยกับเขาก็ทักไปได้นะไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ เราอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจหรือว่าเขาชอบทำให้เราน้อยใจอ่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวซีขอดูให้นิดนึงนะคะว่าเวลาเรากับเขาไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยเนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างไหมบาย เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าเวลาที่คุยกันน้อยหรือไม่ได้คุยกันเขาคิดถึงเราบ้างไหม เดทขึ้นมาบางคนคุยกับหมอนะคะคุยกับหมอหรือว่าทำงานในโรงพยาบาลหรือทำงานที่แบบเสี่ยงอันตรายหรือว่าตำรวจทหารหมอพยาบาลอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะคะ Queen of Cup Two of Coin The Lover บางคนราศีเมถุนนะคะมีราศีเมถุนราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะ โอเคอ่านจากหน้าไพ่เฉยนะคะไม่ต้องอินก็ได้ตรงนี้เนาะ เวลาที่ไม่ได้คุยกันนะคะเขาคิดถึงเราค่ะคิดถึงเรามากๆอยากที่จะคุยกับเราแต่บางครั้งเขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตหรือว่าเขาอาจจะกำลังแบบโฟกัสชีวิตของตัวเองอยู่เลยอาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเรานะคะแต่เขาก็คิดถึงเราเสมอนะคะเขายังอยากที่จะมีเราในความสัมพันธ์เขายังอยากที่จะ keep เราไว้ใน relationship นี้อยู่นะคะตรงนี้เราไม่ต้องกังวลเลยเขายังรักเราอยู่และคิดถึงเราอยู่มากๆนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายดูดวงส่วนตัวไลน์มาหาซีได้เลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสุดท้ายกองที่3นะคะเป็นไพ่ Angel Tarot นะคะสำรับนี้เลยนะคะโอเคค่ะก็สำหรับนี้เลยนะจ้าขอบทองนี้เนาะที่ถลอกแล้วถลอกอีกนะคะใช้บ่อยมาก คือแบบรักนางมากดีมากๆเลยชอบชอบนะคะโอเคก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้นะคะอะไรที่ไม่ใช่ที่มันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะพลังงานอาจจะเป็น vice versa พลังงานสลับฝ่ายกันก็ได้เช่นกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเชื่อจนกว่าจะมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ โอเคเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ มีราศีธนูนะคะธาตุไฟ ราศีธนูธาตุไฟนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนธาตุลมนะคะราศีเมถุนธาตุลม ราศีกันธาตุดินนะคะ ราศีเมษธาตุไฟนะคะเป็น last one นะคะได้เป็นราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำโอเคอันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็เขาก็ได้เช่นกันนะคะ โอเค มา เราจะมาดูกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือส่องใจเขาลึกๆส่องใจลึกใหม่ส่องใจลึกใหม่ โอ๊ยมึนกลางคืนส่องใจเขาลึกๆรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันก่อนพลังงาน energy ในตัวเขานะตอนนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างจะใช้เป็นไพ่ Oracle สำรับนี้ในการแบบ ดูนะคะว่า energy เขาเป็นอย่างไรนะคะไพ่สำรับนี้นะ Oracle นะคะขอบทองเช่นกันนะวิบวับวิบวับเหมือนกันนะคะถลอกแล้วเช่นกันเพิ่งได้มาแต่ก็คือถลอกแล้วหนึ่ง เหมือนกองที่สองก็เพิ่งได้มานะแต่ถลอกแล้วสับโหดเกินแน่เลย ใช้บ่อยอะไรเงี้ย เห่อเวลาได้มาเวลาได้สำรับไหนมาใหม่ๆนะจะเห่อใช้ทั้งวันเลยอะ <laughs> แปลกดี มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะของตัวเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างคนที่เราถามถึงนะคะ โอเค โอ้ยเขากำลังฮีลตัวเองอยู่นะคะหรือว่ากำลังโฟกัสกับตัวเองอยู่นะบางทีคนคนนี้เขาอาจจะแบบเป็นคนที่เป็นคนแบบแนวแบบ introvert ก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนเก็บตัวหรือว่าอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้หรือว่ามีอะไรที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรประมาณนี้นะคะซีมองว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ มี เขาเรียกว่าอะไรมีแบบเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องแก้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของการเรียนการงานอยู่ในขณะนี้นะคะอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเราเนาะกำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่นะคะเหมือนกับว่าความฝันของเขาใกล้เป็นจริงแล้วเขากำลังแบบทำให้มันเป็นจริงอยู่นะคะเขาอาจจะตอนนี้กำลังแบบให้กำลังแบบเพิ่มพลังงานให้ตัวเองอยู่กำลังแบบ healing ตัวเองอยู่นะคะคนคนนี้นะ โอเค มาดูจากไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะว่าส่องใจเขาลึกๆรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะส่องใจเขารู้สึกลึกๆรู้สึกยังไงกับเรานะ Six of Cups นะคะบางคนเป็นรักต่างวัยคนต่างชาติต่างถิ่นนะคะ หรือว่าอาจจะคนที่แบบรู้จักกันมานานแล้วหรือว่ามีการในความสัมพันธ์มานานแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ สี่ดาบนะคะ The Wheel of Fortune นะคะการเจอกันของคุณสองคนไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ บางคนเป็นคนต่างชาติสายเอเชียอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ที่มีเชื้อสายหรือว่าอาจจะเป็นคนจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ได้ที่มีอยู่แบบโซนเอเชียอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับตัวเราซีมองว่าเขาค่อนข้างที่จะรักเรามากๆนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบเหนื่อยกับเรื่องส่วนตัวหรือว่าอาจจะเป็นเหนื่อยกับการที่ต้องทะเลาะกับเราอะไรประมาณนี้ก็ได้นะในกรณีที่เรากับเขาทะเลาะกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจกำลังแบบฮิวตัวเองอยู่อย่างที่ซีบอกไปนะคะอาจจะนิ่งๆไปนิดนึงหรืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวของชีวิตตัวเองนะคะชีวิตของเขาขึ้นขึ้นลงๆนะช่วงนี้นะคะ หรือว่าอารมณ์ของเขาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงเราอาจจะตามอารมณ์เขาไม่ค่อยทันนะคะจริงๆแล้วคนคนนี้เขารักเรานะรักเรามากๆนะคะขาดเราไม่ได้เลยแต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุขุมนุ่มลึกนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบมีอะไรไม่พูดรู้สึกอะไรไม่พูดคำว่ารักคำว่าคิดถึงอาจจะออกจากปากยากหรือว่าในบางกลุ่มบางคนนะคะเขาอาจจะไม่เคยบอกรักหรือว่าไม่เคยบอกคิดถึงเลยก็ได้นะคะ แต่ให้เน้นอาจจะเป็นแนวแบบอาจจะแสดงออกทางการกระทำที่มีแต่เราหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะที่มีเราคนเดียวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเขารักเรานะเขาเหมือนกับแบบเขาทั้งรักทั้งเอ็นดูเราอะ เฮ้ยไม่ใช่อะไรนะดูดน้ำ <laughs> เจ็บคอ โอเคถ้าถามว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกยังไงเนี่ยซีมองว่าเขารักเรานะรักเรามากๆเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าเราเหมือนเป็นความสุขของเขาหรือว่าการเจอกันของเรากับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่ซีบอกไปเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเขาอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นคนที่ใช่ก็ได้บางคนเป็นคู่รักจากอดีตชาติตามกันมาเจออะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าบางคนแบบมูมาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ใต้สำรับเราได้อะไร เด็กถือเหรียญนะคะเราอยากที่จะไปต่อกับเขาเราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะแต่ว่าเราอาจจะรอเขา take action นิดนึงแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเฉยๆอาจจะแบบพัฒนาช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะรอเขาอยู่ตอนนี้เราอาจกำลังรออะไรบางอย่างกับเขานะคะบางทีไม่ค่อยได้คุยกันรอเขาติดต่อมาหรือว่า คุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยรอเขาชัดเจนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่อาจจะช้านิดนึงนะเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะช้าทีเดียวนะคะ โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาเรากับเขาไม่ค่อยได้คุยกันหรือคุยกันน้อยเนี่ยหรือไม่ได้คุยเลยเนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่านะคะเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหมได้ Nine of ถ้วยนะคะ Nine of ถ้วยอะ <laughs> 9ถ้วยนะคะ King of Wands 9ถ้วย King of Wands The Lover นะคะแล้วก็ อีกใบหนึ่งนะคะได้เป็นไพ่ King of Cup ขึ้นมาอีกแล้วนะคะโอเคถามว่าเวลาไม่ได้คุยกันคุยกันน้อยเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมซีบอกได้เลยนะคะว่าเขาคิดถึงเรานะคิดถึงเรามากๆเลยนะคะไม่ค่อยได้คุยกันหรืออะไรเงี้ยเขาคิดถึงเรามากๆนะคะแต่เขาอาจจะยุ่งๆอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรืออาจจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองอยู่ในโลกของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าทะเลาะกันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรอเราใจเย็นก่อนค่อยกลับมาคุยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเขาอะยังรักแล้วก็ยังแคร์เราอยู่มากๆคิดถึงเราอยู่มากๆเสมอนะคะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าคิดในแง่ลบเกินไปนะคะว่าเอ้ยบางทีเขาอาจจะไม่รักก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆเขารักเราค่ะแค่เขาไม่ได้พูดหรือว่าอาจจะแบบ แสดงออกน้อยอะไรเงี้ย เขาไม่ชัดเจนหรือว่าเรามองไม่ชัดเองต้องนึกเอาแล้วแหละนะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3กองสุดท้ายนะคะสำหรับนี้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ